กุศลกรรมบถสิบ สี่ร้อยสี่สิบหก พราหมณ์และคหบดีทั้งหลาย บุคคลผู้ประพฤติสม่ำเสมอ คือผู้ประพฤติธรรมทางกายมีสามจำพวก บุคคลผู้ประพฤติสม่ำเสมอ คือผู้ประพฤติทางใจมีสามจำพวก บุคคลผู้ประพฤติสม่ำเสมอ คือผู้ประพฤติธรรมทางกายมีสามจำพวกไหนบ้าง คือบุคคลบางคนในโลกนี้ เมื่อเป็นผู้ละเว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ คือวางทันทาวุธและศาสตราวุธ มีความละอาย มีความเอ็นดู มุ่งประโยชน์เกื้อกูลต่อสรรพสัตว์อยู่ สอง เป็นผู้ละเว้นขาดจากการลักทรัพย์ คือไม่ถือเอาทรัพย์อันเป็นอุปกรณ์เครื่องปลื้มใจของผู้อื่น ซึ่งอยู่ในบ้าน หรือในป่าที่เจ้าของมิได้ให้ ด้วยจิตเป็นเหตุขโมย สาม เป็นผู้ละเว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม คือเป็นผู้ประพฤติล่วงในสตรีที่อยู่ในปกครองของมารดา บุคคลผู้ประพฤติสม่ำเสมอ คือผู้ประพฤติธรรมทางกายมีสามจำพวก อย่างนี้แล บุคคลผู้ประพฤติสม่ำเสมอ คือผู้ประพฤติธรรมทางวาจามีสี่จำพวกไหนบ้าง คือบุคคลบางคนในโลกนี้ หนึ่ง เป็นผู้ละเว้นขาดจากการพูดเท็จ คืออยู่ในสภา ไม่กล่าวเท็จทั้งที่รู้อยู่ สอง เป็นผู้ละเว้นขาดจากการพูดส่อเสียด พูดแต่ถ้อยคำที่สร้างสรรค์ความสามัคคี สาม เป็นผู้เว้นขาดจากการพูดคำหยาบ พูดแต่คำไม่มีโทษ สี่ เป็นผู้เว้นขาดจากการพูดเพ้อเจ้อ มีที่อ้างอิง มีที่กำหนดประกอบด้วยประโยชน์ เหมาะแก่เวลา บุคคลผู้ประพฤติสม่ำเสมอ คือผู้ประพฤติธรรมทางวาจามีสี่จำพวก อย่างนี้แล บุคคลผู้ประพฤติสม่ำเสมอ คือผู้ประพฤติธรรมทางใจสามจำพวกไหนบ้าง คือบุคคลบางคนในโลกนี้ หนึ่ง เป็นผู้ไม่เพ่งเล็ง อยากได้ของเขา คือไม่เพ่งเล็งอยากได้ทรัพย์ อันเป็นอุปกรณ์เครื่องปลื้มใจของผู้อื่นว่า ทำอย่างไร ทรัพย์อันเป็นอุปกรณ์เครื่องปลื้มใจของผู้อื่น จะพึงเป็นของเรา สอง เป็นผู้มีจิตไม่พยาบาท คือไม่มีจิตคิดร้าย ขอสัตว์เหล่านี้จงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่มีจิตพยาบาท ไม่มีทุกข์ มีสุข รักษาตนเถิด สาม เป็นสัมมาทิฏฐิ คือมีความเห็นไม่วิปริตว่า ทานที่ให้แล้วมีผล ยันที่บูชาแล้วมีผล ผู้ทำให้แจ้งโลกนี้และโลกหน้าด้วยปัญญาอันยิ่งเอง แล้วสอนผู้อื่นให้รู้แจ้งมีอยู่ในโลก ผู้ประพฤติสม่ำเสมอ คือผู้ประพฤติธรรมทางใจมีสามจำพวก อย่างนี้แล พราหมณ์และคหบดีทั้งหลาย สัตว์บางพวกในโลกนี้หลังจากตายแล้ว ไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เพราะความประพฤติสม่ำเสมอ คือความประพฤติเป็นเหตุอย่างนี้